วันที่ 17 มีนาคม 2566 นายอนุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถึงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา โดยครม.เห็นชอบหลักการร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยเงินค่าตอบแทน นายกองค์กรบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์กรบริหารส่วนตำบล ประธานสภาองค์กรบริหารส่วนตำบล รองประธานสภาองค์กรบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนตำบล เลขานุการนายกองค์กรบริหารส่วนตำบล และเลขานุการสภาองค์กรบริหารส่วนตำบล โดยให้จ่ายค่าตอบแทนตามบัญชีอัตราค่าตอบแทนใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ซึ่งมีกำหนดช่วงอัตราเงินค่าตอบแทนขึ้นอยู่กับรายได้ของอบต. ซึ่งปัจจุบันมี 5,300 แห่ง นายอนุชากล่าวต่อว่า ทั้งนี้เงินค่าตอบแทนที่ปรับเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ มีอัตราเดียวกันกับบัญชีเงินเดือนและค่าตอบแทนของเทศบาล ซึ่งการปรับเพิ่มเงินค่าตอบแทนจะใช้งบประมาณจากรายได้ของอบต. จากเดิม 9,522.05 ล้านบาท เป็น 13,774.69 ล้านบาท และเพื่อให้เกิดความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเทศบาล และเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารและสมาชิกสภาอบต. หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับเงินค่าตอบแทนมานานกว่า 11 ปี นับตั้งแต่ปี 2554